เอาใบมันนะพี่น้องเด้ออันนี้เห็นบอกกำลังตัวนี้อันเดียว อ่ะเอาออกเนาะเดี๋ยวมันตำปากเนาะ วันนี้มานึ่งข้าวเหนียวนะคะไอ้สิตำกุ้งกินวันนี้อยากกินตำกุ้ง กุ้งฝอยที่ไปหามา วันนี้จะนึ่งข้าวเหนียวใส่หม้อหุงข้าวนะคะ เพราะว่านึ่งไอ้นึ่งใส่หวดนะไอ้รู้สึกว่ามัน มันมันไม่รู้อ่ะ มันมันก็กินได้อยู่นะ มันอยู่ที่ข้าวด้วยหรอมั้งข้าวมันค่อนข้างแข็งอะนะ นึ่งใส่หวดไอ้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหนียวปานใด ก็เลยจะนึ่งใส่ ผักหน้าบ้านของไอเดี๋ยวไอจะเอาข้าวไป เสียบข้างนอกนะคะ จะตำแบบง่ายๆเลยนะคะ แบบบ้านๆเราเลย เสียวออกเยอะบ่ นี่มันอ่ะเอาออกเนาะเดี๋ยวมันตำปากเนาะ แล้วนะคะทุกคนประมาณนี้เนาะ ไอจะไม่ตำหมดนะคะ จะเก็บไว้กินเป็นตัวๆด้วย ตำพอได้จำข้าวเหนียวแซ่บๆนี่นะพี่น้องจ้ะ โอเคค่ะไปซื้อมานะ พี่น้องจำได้ปะสลัด ตายแน่บ่เป็นหยัง แต่ฝั่งนี้ติดแล้วนะคะ มีตายตัวนี้อันเดียว อันนี้เป็นใบแมงลักไม่รู้จะติดหรือเปล่าแต่เห็นใบเขียวๆโผล่มาแล้ว อันนี้ไอคิดว่าเป็น มะเขือเทศนะ ไอกินบ่หมดแล้วเทลงไป สลัดอันนี้โอ้ยขมขมขมบ่แซ่บ อันนี้สิเอาไปอยู่บ่นี่แต่ก็ขอเอาแค่เพิ่มความหอมนะ ป้อมนะ ปัดเล่นไก่ของอะไรก็ได้ ถ้าบ่ตัดแล้วแล้วก็ บ่โป่ง พอเอาความหอมใส่ ผักแพรวที่พี่เพื่อนเพิ่นให้ ตัดนะอันนี้ไอ้ก็เพิ่งตัดไปโป่งละ เอาไปใส่ อันนี้เราแล้วแต่คนมักเนาะ พอได้กินพี่น้องไปปลูกก็ได้สตรอเบอรี่ก็กำลังสวย นี่นะแล้วเกิดแล้ว radish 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 เกิดแล้วจ้ะ ถากหลายขนาดเด้อถากแล้ว เอาใบมันนะพี่น้องเด้ออันนี้เห็นบอกกำลังโป่งอ๋อตัดซะ เราตัดแล้วน้องโป่งเห็นไหมน้องกำลังโป่งเราก็ตัดน้อง ตัดน้องจ้ะพออันนี้เพิ่งปลูกนะ อันนี้ไอ้ปักชำนะ ตัดเพื่อน้องโป่งอ่ะ นี่จ้ะอ่ะตำแจ่วไปนี่ พอเนาะซ้ำนี่ล่ะ มีจังหน่อยซะ นิดเดียว น้ำปลามันจะเหม็นบ่แซ่บ ไอเอาพริกมาบ่ถึกไหม มันเป็นพริกอ๋อไม่เผ็ดอ่ะทุกคน ซ้ำนี่แหละจ้า มะนาว ใส่ลงไปเสร็จจ้ะ มาทีนี้ว้าว เพิ่มความสวยงาม เอาใบอันนี้ไปเสียบ พี่น้องถ้าเบิ่งได้ว่าไอ้ปลูกอย่างอันนี้ไอ้ทยอยทำไปนะคะ ใบโหระพาไอ้ลงตัวนั้นถากมากินแหละเห็นบ่นี่ทั้งๆที่ไอ้เอาโรยกาแฟรากอันนี้เป็นกาแฟนะคะนี่จ้ะไปแล้วหนึ่ง ทิ้งน้ำลายไว้ด้วยนะ สะระแหน่ก็เพิ่งมาเสียบเสียบก็ติดเลยแหละอันนั้นเป็นแรดิสนะคะ แรดิส อันนี้เป็นผักชีจ้ะ ค่อยปลูกไปเนาะ นี่พอจ้าวันนี้กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะเมื่อกี้ในมูลฟังพูนมันแดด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 พี่น้องสิเจ็บตา เนาะ ได้หรือยัง สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้พาทุกคนมากิน แจ่วกุ้งจ้าบรรยากาศข้างนอก ลมดีขนาดใส่เสื้อแขนสั้น มา อืม แบบ อืม เสียงนก เสียงดังแฮงบ่ได้ด้วยจ้ะ เจอเพื่อนบ้านคนนี้บ่ค่อย เป็นมิตรนำเราปานใด อืม เจอเพื่อนบ้านดีก็ดีไป เพื่อนบ้านข้อยผู้นี้บ่ค่อย เรามาอยู่สองเดือนแล้วบ่เคย say hi นำข้อยเลย ซึ่งมันแปลกมาก เว้าเพื่อนเพื่อนบ้านให้ฟัง ถ้าสมมุติเราคุยโทรศัพท์แม่นบ่ เราก็สิคุยโทรศัพท์คือกันนะคะ ถ้าพวกอ้ายตัดหญ้า เขาก็สิตัดหญ้าคือกัน อืม บัดนี้ อ้ายคิดว่าคนที่อยู่ฝรั่งเศสสิรู้แบบ คนที่เป็นจิปซีบ่ ยิปซีนะ ที่เขาบ่มีเรือน แต่อ้ายบ่ได้บอกว่าเขาบ่ดีเด้อจ้ะ เพิ่นก็ดีนะ อ้ายคิดว่าคนฝรั่งเศสสิรู้คนยิปซีนะ กลุ่มของเพิ่นอะนะ เพิ่นเพิ่งมาอยู่สาม สองเดือน ปัญหาแรกแรกเลย ที่เป็นหยังเพิ่นบ่มักพวกอ้าย หมาของเพิ่นน่ะ ข้ามมา เรือนพวกอ้าย แล้วทีนี้ ก็เลยไปบอกเนาะ เพราะว่าเขามีกฎอยู่นี่นะ ห้ามปล่อยหมา กินก่อน รบกวนผู้อื่น บ่จ้า เราปล่อยหมาจ้า แล้วหมาก็มาขี้อยู่ในเดิ่นเรือนอ้ายเนี่ย ก็เลยไปบอกเลา หลังจากนั้นมา บ่เคยเว้าบ่เคยปากกับพวกอ้ายเลย กฎมีเราก็ต้อง follow กฎเนาะ บ่แม่นให้แหวก คนอยู่นี่นะคะ โดยส่วนมากเดินสวนกันนี่เขาสิ say hello เขาสิโบกมือใส่ พ่อใหญ่นี่บ่เคยโบกมือเลย แล้วก็ไม่เคย say hello อืม อืม ไม่รู้ว่าเราอยู่หรือเปล่าเนาะ ถ้าเราได้ยินเสียงอายไปเนี่ย เราสิออกมาคุยโทรศัพท์ เสียงดังกบเลย เป็นเหตุผลว่าเป็นอย่างไรคืออัดแต่ในเฮือน เวลากินข้าว ครอบครัวเราน่ะบ่ได้อยู่นำเราดอก อาทิตย์หนึ่งมา เสียงดัง สองสามเทื่อแล้วมา เตะฟุตบอลอัดมาฮอดรถนี่บ่มีคำว่าขอโทษ เหมือนจะเคยใส่นะทุกคน เพื่อนบ้านแบบนี้อันตราย อายตัดหญ้าได้ยินเสียงอายตัดหญ้าเอารถตัดหญ้ามาตัดนำ พ่อใหญ่กำลังเพ่นเฮือนหลังน้อยเนี่ย เฮือนอ่า ไว้เก็บข้าวของ เรามาตัดหญ้าให้มันกระเด็นถึก ข้างที่เราก็เห็นว่าพ่อใหญ่เรากำลัง เพ่นอยู่นะก็เลยบ่รู้ว่าเหตุเกิดจากอิหยัง ก็เลยมาไล่เบิ่งเมื่อวานนี่ว่าอ๋อสงสัยเป็นญ้อนไปบอกว่า เธออย่าให้หมาข้ามมาเฮือนฉันเด้อ อาคิดว่านะ ตัวนั้นเลย เพราะอันอื่นก็บ่ได้มีอิหยัง รถ ในแคมปิ้งเนี่ยเนาะ เขาให้จอดได้ หลังละหนึ่งคัน ใครมีเยอะกว่านั้น ให้ไปจอดอยู่หน้าแคมป์แล้วย่างเข้ามา รถเรา โทษด้วยจ้ะกินไปนำเว้าไปนำเนาะอาจสิบ่สุภาพ รถเราเนาะ รถแคมเปอร์ รถ รถตู้ รถเบนซ์ จอดเรียงกันเลย จนคนในแคมปิ้งมาบอก ในออฟฟิศอะนะ แล้วฉันมาจอดแบบนี้บ่ได้เด้อ ก็เลยเอาออกไป ออกไปปุ๊บ บ่ได้ไปจอดอยู่หน้าแคมป์นะ จอดอยู่กลางเดินจนเขาได้ติดป้ายว่าห้ามจอดตรงนี้ อาก็เลยคิดว่า เราบ่ได้พยศแต่กับพวกอายดอก เราพยศกับทุกคน เหมือนเราอยากมีปัญหา อืม พี่น้องจำได้ไหมใหญ่ อนิตานะแต่ก่อนพุ่น แล้วก็ มีปัญหาอยู่ แต่เราก็มีปัญหาในแบบของเรา เราบ่เคยแบบมาเฮ็ดแบบนี้นะ ในปัญหาของเราคือ ถ้าให้เสียงดังจะมีปัญหา อืม คนเรามีหลายประเภททุกคนเลย อ่ะอยากอยากมานั่งกินคู่มื้อข้างนอกบรรยากาศมันดี ไฟมันแจ้งกว่า ข้างในเฮือนมันเป็นไฟเหลืองอะ อืม แซ่บ ถ้าสิเกิดหยังขึ้นมา ขอความช่วยเหลือจากเราบ่ได้เลยจ้ะ อ้ายเบิ่งอะ ตามเวรตามกรรม อืม บางเทื่ออ้ายก็คิดนะ คำสิพ่อใหญ่น่ะบ่สำบายพร้อม คนรอบข้างเรามันสำคัญพี่น้อง ดึกๆดื่นๆตอนเรานอนซักเป็นนั่นเป็นนี่แหม เหมือนแบบว่า เพื่อนบ้านเราก็ คือเห็นนั่นแหละ อืม ต้องพึ่งพาเจ้าของ แล้วแต่เวรแต่กรรมพี่น้องเอ้ย อืม พยายามแบบ กินข้าวให้ฮอดสิบนาทีก็ยากพี่น้องคุมื้อนี้ญ้อนหยัง ลดน้ำหนักนำแหม อ้ายน่ะ พี่น้องท่าเบิ่งเอาเด้อ อ้ายอยากลด ประมาณสี่ห้าโลเนี่ย สิเฮ็ดได้บ่ เดี๋ยวถ้าสำเร็จเดี๋ยวอ้ายสิบอกว่าอ้ายเฮ็ดแนวใดมาแล้วมาแล้ว มาแล้วได้ยินเสียง โอเคเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนค่ะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย